นะคะ
มันจะกู้ของว่าเราได้ของ
แหกเร็วๆดึง
คนนี้เก่งมากค่ะ จัดลายผีเสื้อนะคะ คนนี้หล่อมาก
พอจะพอ
สวัสดีค่ะ
อย่าความจริงว่าเล่น
โอ้ยน่ารักอ่ะ ทางถ่ายกล้องหน่อย ทำความดีไม่ต้องอาย
เอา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 
ลายผีเสื้อค่ะ เราจะดูว่าเขาทำยังไง
โอ้ยเพื่อนกับเจ้าไหนมันถึงในแหกเว้ย
เอา อันนี้มันได้เสียมาก่อน ยังคือสิไรเลยดูดิโบกเวทมันแล้วนี่
เออแหกแล้วมันจะผ่ายเขาเร็ว
ใช่ เราจะเป็นคนถ่ายวิดีโอ
อยู่ในกลาง
อุ้ยเอาเอาอะไรออกจากก้นเมื่อกี้นี้
ขี้เหี้ยหรือเปล่ายังแหก
เอากล่องมันก็อยู่ไก่แท้ บริซูมด้วยเหรอ
พอแล้ว
ลิง จูเฮ้ยไม่ไม่ ครับไม่ ไม่
อันนี้จัดกี่รอบคะอุ้ยอามสวยอ่ะ ไหน ดูไอ้คนนี้ค่ะ อู้ คนอื่นเขาทำหมด อันยุด เสียนเหรอ
ใช่
ก็ช่างก็ช่าง ครูทำมันนั่งค่ะ พาราดอน อู้มาก
ผู้ใด ผู้มันเว้นอยู่นี่ นานบักนานสั้น เขียนตัวหนังสือมันมาเขีย
เอาเอาไป
เออเอามาแหละดิ
เขาจะเจ้าเรียนนอกเขาจะว่าเขาจะเรียนหกกี
เรียนลูกแม่นหาสูง
ไหนเมตรมาตรงนี้
รีดผ้าเพื่อจับลายผีเสื้อนะคะ คนนี้ก็สวยมากเลย คนนี้ก็โอ้ยสุดยอดแล้วค่ะคนนี้
เฮ้ย คือบอกว่าจะโอ้ย
อ่าแหกดึงไป
สองสาม
มันจะกินอะไร ดูมันจะกินอะไรทุกคน
ห่อ
อะไรนะ
ห่อ
หอน
สั่งเงียบเงิน
เหมียเพื่อนเหมียด้วยกันทั้งสองคนนะคนเนี้ย
โอ้เรื่อง
อุ้ยจะเอาไปทำอะไรคะ
เลี้ยงปลา
ไปขี้ ขี้ใส่ ไปตรวจโรงพยาบาล
แหก
ห่วยห้องให้ดูหน่อย
เร็วในยันซ่าอะไร
จ้า
อุ้ยเก่งมาก่อนมึงเห็นลง ยูทูบ
ถอยงอนถอยงอน กี่บอกเลยพี่เกลือเลย
หันมาทางนี้มันก็ได้
อุ้ยเป็นแฟนกันหรือเปล่าทำไมหยอกล้อกัน
เอ้ยจีบกันหรือเปล่านี่
อ๋อเขียว
เอ้ยไอบีไม่เอาผสมมาแล้วลูกมันยังไม่มีดั้งเลยกูว่า
แต่ว่าถ้าแต่งที่เอา แหกแหก
เอ้ย แดงกันด้วย
อย่ามาแหก
เวียดแดงเดี๋ยวนี่
อย่ามาไข่ห่อเร็วๆ
เข็ม คะ
อย่า
อันแบบไหนที่ใช้ลงเฟซบุ๊กกัน
โนเกียค่ะครู
อันนี้บอก
อีกเครื่องหนึ่งค่ะ
เครื่องไหนบอก อันนี้ถ่ายอะไร
ให้วิดีโอค่ะลง YouTube
ถ่ายไปได้หรือยังถ่ายตัวที่ที่
หายแล้วค่ะ
ถ่ายแล้วก็ไปลงให้เพื่อนๆดู มีหน้าเจ้าของด้วยหันมายิ้มใส่ด้วย
ไม่ไม่ไม่ ไอ้ไอ้ผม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 
เขาเรียกเป็นการ
พูดไปได้หรอวะ
แล้วก็ไปลงว่านี่นะตอนมสามฉันยังจำได้ถึงมสี่
ค่ะ คุณคะ อันนี้ทำอะไรคะ ทำอะไรคะตอบด้วยถามน่ะ
จับผ้าลายผีเสื้อค่ะ
ตอบ ลายผีเสื้อใช่ไหมคะ อ๋อ ยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
คุณชื่ออะไรคะ อุ๊ยพูดน่ะ เสียเสียฉันเสียเสียหมดสวัสดีค่ะกำลังทำอะไรคะ กำลังทำอะไร ตอบ <laughs> ยังต้องมาตอบ กำลังทำอะไร เฮ้ยเรายืมหาไม่ยังอะไรไงไงนั่งขึ้นมา กำลังทำอะไร กำลังทำอะไรกำลังทำอะไร ยังทุกคนตรงนี้ก่อน กำลังทำอะไรคะ คนนี้ก็เล่นแต่โทรศัพท์ กำลังทำอะไรคะ
อ๋อดูโทรศัพท์ค่ะ
อ๋อค่ะ มันมาอีกแล้วค่ะไอ้นี่ กำลังทำอะไรเหรอคะ จัดผ้าเออไม่ทราบว่าทำจัดผ้าลายอะไรคะ
ทำลายผีเสื้อค่ะ
ยากไหมคะ
ก็ยากนะคะ
ใครบอกให้คุณทำเหรอคะ
ครูบอกให้ทำค่ะ
ทำไมคุณเชื่อเป็นคนเชื่อฟังครูขนาดนี้คะ
เออเป็นเด็กดีค่ะ
เด็กดีคุณเป็นเด็กเหรอคะคุณไม่ใช่ผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่ที่ดีก็ได้
ไม่อย่าหลบอย่าหลบกล้อง
มี่ทำไม่ได้ค่ะเพราะตอนนี้มี่กำลัง กลุ้มใจมากเลยค่ะ
วายก็นี่นี่ไง
มันเป็นอันเดียวค่ะ อันต่อมามัน
เออทำไมมันน้อยจังเลยอ่ะ สัมภาษณ์อันนี้ก่อน <laughs> สวัสดีค่ะกำลังชื่ออะไรคะ <laughs> ชื่ออะไร ตอบ <laughs> เพียงวันตอบนะ <laughs> ชื่ออะไร ชื่ออะไรคะ
ชื่อณเดชน์ครับ
ณเดชน์ <laughs> กล้าพูด คุณกำลังทำอะไรคะคุณณเดชน์
บอกเป็นชื่อเป็นชื่อ
เดี๋ยวชื่อคุณชื่ออะไรคะ
มาริโอ
มาริโอ เมาเหล้า กำลังทำอะไรคะ
กินข้าวครับ
กินข้าว เออทำไมคุณไม่ไปช่วยเพื่อนๆจัดผ้าล่ะคะ
ขี้เกียจครับ
ขี้เกียจ เกิดมาพ่อแม่คุณไม่สั่งสอนเหรอคะ
สอนครับแต่ไม่จำ
ไม่จำหรอ โง่ว่างั้น ใช่ไหมคะ อ๋อ ไปละค่ะ ขี้เกียจคุยกับคนโง่ <laughs> ทักทายกล้องหน่อย สวัสดีครับ
ถ้าอันนั้นเป็นถ้าเป็นอันนั้นเป็นณเดชน์เขาก็คงเป็นอย่างนี้
อะไรนะ ย่าย่า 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 กุบกิ๊บ เราจะลา
มานี่มานี่
เรียกเราเหรอ ไม่เรียกฟุกฟุกไม่มานะ แต่เรามา
มึงเหรอ มานี่กันนะครับ มานี่กันนะครับ
ลายผีเสื้อค่ะ เราจะลากันไปด้วย
เวทไฟฟ้าสถิตครับ
ความสามารถของหญิงคนนี้ สวัสดีค่ะ
เวทเวทเบิ่ง
สวัสดีค่ะ
เร็วโหเอา
หยุด